สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ครับ สนธยาพาเพลินจะพาท่านผู้ชมมาดู รถ แมคโครครับ SANY ครับ ป้ายแดงครับเกือบเพิ่งผ่านมาขุดบ่อเดียวเอง อันนี้น่าจะเป็น SANY ใหม่ใหม่แกะกล่องครับแล้วก็มีฮีโน่ครับฮีโน่นี่ร้อยเท่าไหร่พี่
เครื่องมันร้อยเก้าห้า
ร้อยเก้าห้าครับ เป็นหกล้อฮีโน่ครับร้อยเก้าห้า ทีมงานขนเงินครับมาจากโคราชครับ ประมูลโคกหนองนาได้ครับแถวคอนสารครับ มาดูทีมงานครับอันนี้ เออพื้นที่เท่าไหร่พี่
พื้นที่ ประมาณความกว้างประมาณ ยี่สิบเมตร
อืม
เฉพาะปากบ่อความยาวนี่ห้าสิบหกเมตร
อืมครับ โดยใช้ทีมงานของ
ความลึกนะประมาณ สามเมตร
อืม
ย้ายหลุดสามเมตร
ความลึกสามเมตร นี่ครับทีมงาน ขนเงินครับรถขุด มาแล้วครับฮีโน่ บอกเครื่องร้อยเก้าห้าครับ คันใหม่ๆเลยอะ
พอพอ
ดื้อ ดูครับ ฮีโน่ฮีโน่ ดูเบคโคครับซันนี่ มาจากโคราชครับ โคกสูง ดูความลึกก่อนครับโอ้โห นี่ครับ SANY SY สองหนึ่งห้า C ครับ ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยครับ ผ่านบ่อมาแค่บ่อเดียวครับ โอ้ ใช้รถฟีโน่ครับขน
เจ้า SANY คันนี้ครับใช้เครื่องยนต์ของมิตซูบิชิครับ แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองแรงม้าครับ จุน้ำมันได้สามร้อยสี่สิบลิตรครับปุงกีหนึ่งคิวพอดีครับ
เลนวาย มาดูพื้นที่ก่อนครับ อันนี้เป็นโครงการโค้งหนองนาครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ ของอำเภอคอนสารครับ โอ้ มิเตอร์ โอเคครับ อ๋อ
พัด
ย้อนแสง
พัดนี้
โอ้รถไถมาแล้วครับเอาแล้วรถไถนั้นไปไถนาใครอ่ะ
ไหน
อ๋อไถคนละไถ
ไอ้นี่ของเจ้าของนาเขา
ผมนี่ มาดูครับรถ
ลองเชื่อแล้วลองหมดเหรอ
ฮะ นี่นะปากบ่อ
อ๋อถึงนี่
ปากบ่อ
เอาวัดให้นะ
นี่ปากบ่อนี่ทีนี้ก็เบิร์มอยู่นี่ไง
อืม
กองดินเป็น
วันนี้ก็มาดูเจ้า SANY ครับ เอส วาย หนึ่งสองห้า ซี ครับ ของรถขุด ทีมงานขนเงินรถขุดครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมนะครับ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อยากไปดู